เรื่องของคุณไพศาลสอนมวยพูดตรงๆเลยคุณธนาธร นอกจากคุณไพศาลยังมีคนอื่นอีกนะคุณปูนา
ใช่ค่ะ
แต่โม้เรื่องการปฏิรูปการกระจายอำนาจต่างๆเหล่านี้แหละครับ คุณไพศาลก็สอนนุ่มนิ่มแบบสอนนิ่มๆว่าไปอ่านให้ดีก่อนไปอ่านพระกิจจานุเบกษาก่อนนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมี อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคุณปูนา คุณกฤษดาบุญลาศ ออกมาคล้ายๆคุณไพศาลนะสอนมวยคุณธนาธร
อืม
นะฮะประธานคณะก้าวหน้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
นะอันนี้ก็ด้วยความรักด้วยความหวังดีคุณธนาธร
อืม
แต่ว่านั่นแหละครับ บางทีการพูดที่มันเอาแต่ได้ ดูหล่อเนี่ยคุณปูนา แต่มันขาดรายละเอียดเนี่ยมันก็ต้องแตะเบรกกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่ใหญ่มากๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการประชุมสุดยอดอาเซียน กับอเมริกาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
12 ถึง 13 พฤษภาคมเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะครับ10 ประเทศ 11 ประเทศในอาเซียนนี่ใครจะไปบ้างไม่ไปบ้าง
ค่ะ
ไทยจะไปหรือเปล่านี่เดี๋ยวคุณปูนาจะมา ไล่เรียงดูนะครับตามข้อมูลณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ยังมีเวลา นอกนั้นก็ถ้ามีเวลาเหลือก็จะมีเรื่อง การเลือกผู้ว่ากทมนิดหนึ่งเมื่อวานเราเสนอเรื่องของSV Strategic Vote โหวตแบบยุทธศาสตร์ ต้องตัดใจ เอาเบอร์ใดเบอร์หนึ่งในฝั่งเดียวกันเนี่ยคุณปูนา
ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นนี่มันจะอะไร
ดึงคะแนนแย่งคะแนนกัน
เหมือนดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์บอกว่าโอ้โห นะถ้ามัวแต่แตกแยกกันเองนะ ถุงแกงนี่เลอะกรุงเทพแน่
อืม
ผมว่าอะไรเลอะ ถุงแกงเลอะกรุงเทพทำไม ก็ต้องไปอ่านดูนะย้อนไปอ่านเพจของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ดูนะ
ค่ะ
ก็ความหมายนี่พูดตรงๆนะก็จะมีผู้สมัครคนหนึ่งที่หิ้วถุงแกงกันนะเข้าป้ายแน่
อืม
ถ้าฝ่ายนี้ยัง
ยังแบบว่าไม่ลงตัวกัน
ใช่ประมาณนี้ยังโหวตกระจุยกระจายกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าทานอีกอันหนึ่งนะอยากให้อ่านเหมือนกันนะเมื่อวานคุณปูนาเสนอ
ที่ว่าเรื่องเด็กๆและเยาวชนนะคะได้รับผลกระทบจากการที่ต้องไป
ใช่ นะ วันนี้นี่
ท้าชนกับอะไรต่างๆแทนผู้หลักผู้ใหญ่
บก.ผู้จัดการรายวันนะเมเนเจอร์ออนไลน์คุณสรวิทย์วีรวรรณซึ่งเราเคย เอาบทความของท่านมาอ่านเนี่ยนะ
ค่ะ
วันนี้นี่ก็เขียนดีนะ
อืม
เมื่อผู้ใหญ่กลัวแต่ดันเด็กมาสู้ โอ้โหเนี่ยสอดคล้องกับจุดยืนดร.นิวใครต่อใครที่เคยแสดงจุดยืนอย่างนี้ว่า
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยอย่าปอดแหกออกมาเลย
อืม
อย่าไปดันเด็กให้ติดคุกติดตารางแล้วก็ไม่เหลียวแล หรือเหลียวแลก็แบบอยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เอาเพื่อไม่เสียเวลาเอาเรื่องแรกก่อน
ค่ะมาเริ่มที่ประเด็นที่กรณีทางด้านของคุณธนาธรนะคะไปชูไอเดียแล้วก็เป็นประเด็นเลยถึงขั้นแบบหลายสื่อนะคะไปโพสต์กันเลยว่าจะให้มีการยกเลิกนายอำเภอกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะเพราะเขาบอกว่ามีในส่วนของเทศบาลหรือว่าอบต.อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ผม ใช่ คือในเพจของคณะก้าวหน้านะ
ค่ะ
ก็เนี่ยได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยนะ
อืม
ในประเด็นปลดล็อกท้องถิ่น ยุติระบบ รัฐราชการรวมศูนย์เราจะยินคำว่ารัฐราชการรวมศูนย์นะ มันเป็นภาษาที่นักวิชาการ กลุ่มหนึ่งนะพูดกันมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พูดกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆคำว่ารัฐราชการรวมศูนย์เนี่ยนะ ทีนี้ นี่แหละครับคุณธนาธร คณะก้าวหน้าเขาก็ไอเดียกระฉูด เลิศล้ำอำไพเนี่ยคุณปูนา
ค่ะ
ล้ำไปอีกนะ ตอนหนึ่งก็บอกว่าเมื่อกลับมาสู่หนทางที่ควรจะเป็นกับสิ่งที่เรียกว่ายุติราชการรวมศูนย์ จึงไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง แต่เป็นการยกเลิกผู้ว่านี่ ซึ่งเป็นระบบราชการส่วนภูมิภาคที่เป็นแขนขาของรัฐราชการส่วนกลาง แล้วนำอำนาจนั้นไปให้กับนายกอบจ. จุดยืนนะ
ค่ะ
เอาอำนาจตรงนี้ไปให้นายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนให้มีอำนาจในการออกแบบนโยบายจัดเก็บภาษีจัดการทรัพยากรในจังหวัดของตนเองได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเท่าไหร่หรอก
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าในความก้าวหน้าที่นักวิชาการเขาทำเอาไว้นี่เป็น10 ปีแล้ว
อืม
คุณปุณาน่าจะได้ยินคำว่า นะ นโยบายที่ว่าจังหวัดจัดการตนเอง เลือกตั้งผู้ว่านะ
อืม
เป็นระบบที่เขาเรียกว่า จังหวัดจัดการตนเองรายละเอียดมันพรึบวันหลังจะเอาสไลด์เอา บทศึกษาที่เขาศึกษากันมาให้ดู
ค่ะ
แต่ที่เสนอและเป็นข่าวเป็นคราว จนคุณไพศาลใครต่อใครต้องออกมาเนี่ย บทความนี้หรือว่าข้อเสนอนี้บอกว่าขณะที่ระดับเมือง นะคุณปูนา
ค่ะ
ก็ยกเลิกตำแหน่งนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะมีนายกเทศมนตรีที่บริหารในระบบในระดับเทศบาล มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกอบต.ทำหน้าที่อยู่แล้ว เพียงแต่ต้องเพิ่มอำนาจงบประมาณและบุคลากรให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ให้ผู้บริหารแต่ละเทศบาลให้แต่ละอบต.สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองอย่างแท้จริง
อืม
และนี่คือสิ่งที่คณะก้าวหน้ากำลังร่วมรณรงค์เชิญเข้าเสนอชื่อ นะเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 14 การปกครอง ส่วนท้องถิ่น
อืม
นี่นะฮะ จะเห็นว่าแล้วก็มีบางตอนนี่ก็คือ บอกว่าข้อเสนอนี้ก็คือ มันต้องลามไปถึงนู่นแหละคุณปุณายกเลิก พวกนายอำเภออะไรประมาณนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็คือให้ยกเลิกไม่มีและไม่ต้องมีนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เหมือนประมาณว่าจะให้หน้าที่ของนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เคยทำอยู่เนี่ยไปอยู่กับอบตอะไรเงี้ยหรืออบจแทนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คล้ายๆตรงนั้นนะคือ
ค่ะ
จริงๆการลดอำนาจส่วนภูมิภาคนี่ไม่มีใครคัดค้านหรอก แต่การที่จะกัดกระดุมเม็ดไหนก่อนคุณยกเลิกอะไรแค่ไหนอย่างไรนั้นเนี่ยนะ คุณต้องรู้จริง แล้วต้องทำอย่างเป็นระบบ เพราะบ้านเรามันกระดุมมันเยอะระบบมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ ทีนี้ในสิ่งที่คุณไพศาลพืชมงคลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆนี่ก็ ถ้าเราอ่านในลึกซึ้งก็คือไม่ได้ไปคัดค้านอะไรคุณธนาธรอะไรนักหนาหรอกแต่คงจะ
ค่ะ
กลัวว่าคุณธนาธรจะออกทะเลมากไปหน่อย
อืม
ก็เลย แตะเบรกไว้หน่อยนะ คล้ายๆว่า น้องช้าก่อน นะ
อืม
ในเรื่องนี้เนี่ยนะคุณไพศาลก็เลยมาโพสต์นะครับมาโพสต์
ค่ะ
ที่ว่าจะยกเลิกนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ
ค่ะโพสต์เป็นข้อๆไว้นะคะถึง5ข้อเลยทีเดียวค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ คือจุดใหญ่ของคุณธนาธรนี่คือเขาจะไปโน่นแหละครับไปแก้รัฐธรรมนูญหมวด 14เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงโน้นคือเป้าหมายปลายทางนะครับ
อืม
แต่ว่าในรายละเอียดขั้นตอนเนี่ยเขาจะ คล้ายๆว่าโม้ในผิดบ้างถูกบ้างอะไรประมาณนี้
อืม
คุณไพศาลสรุปเป็นข้อๆคุณปุณาลองอ่าน
ค่ะ สำหรับในข้อ
ทีละข้อ
เอาข้อ1ก่อนนะคะข้อ1บอกว่าปัจจุบันนะคะรัฐราชการได้ขยายตัวเติบโตใหญ่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติเกิด รายจ่ายประจำผูกพันจนแทบจะไม่เหลืองบประมาณเพื่อการพัฒนาประเทศอีกแล้วมีการปกครองที่ทับซ้อนกันหลายประเภทจนขัดขวางการพัฒนาท้องถิ่นไม่สามารถตอบสนองความปรารถนาของประชาชนในท้องถิ่นซึ่งจะทำให้การปกครองของประเทศนั้นพังทลายลงทั้งระบบค่ะ แล้วก็ข้อที่2บอกว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงริเริ่มปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาลและถือว่าเป็นพระบรมราโชบายสำคัญถึงขั้นเสด็จไปเปิดเทศบาลแห่งแรกของประเทศด้วยพระองค์เองแต่พระบรมราโชบายนั้นถูกบิดเบือนและทอดทิ้งจนเปลี่ยนโฉมรัฐราชการในปัจจุบันดังนั้นถึงเวลาแล้วที่ต้องสืบทอดการปฏิรูปการปกครองตามพระบรมราโชบายนั้นให้เป็นผลสำเร็จ ประเทศจึงจะอยู่รอดนะคะและคุณไพศาลก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าผมเห็นด้วยกับแนวคิดของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่จะให้ยกเลิกอำเภอและกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ไม่เห็นด้วยที่จะให้โอนอำนาจนี้แก่อบจ.
ซึ่งสะท้อนว่าคุณธนาธรไม่เข้าใจระบบการปกครองของประเทศจึงอยากจะแนะนำให้คุณธนาธรลองไปค้นคว้าศึกษาราชกิจจานุเบกษาทั้งหมดที่ได้จัดพิมพ์ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็จะได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจถึงพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณของสมเด็จพระมหาราชเจ้าพระองค์นั้นว่าทรงมีพระปัญญาทัศนะที่สุขุม ลุ่มลึกกว้างไกลแล้วก็ก้าวล้ำไปในอนาคตขนาดไหน
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือวิสัยทัศน์นั่นเองนะ
ใช่
พระราชวิสัยทัศน์
และเมื่อเข้าใจแล้วก็อาจจะเป็นที่ตั้งให้มีความก็คือเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ตั้งให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราว่าไม่ได้ด้อยหรือย่อย่นหรือว่าย่อหย่อนนะคะกว่าประมุขหรือว่าผู้นำใดๆในโลกนี้เลยและเมื่อเข้าใจแล้วก็จะได้ใช้สติปัญญาความสามารถนั้นให้บังเกิดประโยชน์สุขต่อบ้านเมืองของเราและช่วยการสืบสานต่อยอดที่พระองค์ได้ทรงริเริ่มไว้ไปจนกว่าจะสำเร็จค่ะ
ทีนี้ก็มาข้อ3สำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับผมมันจะไปช้านิดหนึ่งนะ ข้อที่3เนี่ยคุณไพศาลบอกว่าอย่างนี้นะคุณปูนา ทำวินโดว์ก็ได้นะคุณไทยให้เห็นหน้าพิธีกรเดี๋ยวท่านผู้ชมจะ ไม่คิดถึง ข้อ3นะครับ คุณไพศาลบอกว่าการปกครองของประเทศไทยขณะนี้ แบ่งเป็นวงเล็บหนึ่งนะคุณปูนาราชการส่วนกลาง คือกระทรวงทบวงกรม ซึ่งเป็นองค์กรกำหนดนโยบายและกำกับการปฏิบัติงานของ นโยบายส่วนกลาง และกำกับการปฏิบัติของนโยบายส่วนกลาง ยังมีความจำเป็นที่จะต้องดำรงอยู่ก็คือส่วนกลางเนี่ยก็ความหมายคือในกรุงเทพนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นี่นะ สองการปกครองส่วนภูมิภาคนี่แหละ ซึ่งปัจจุบันนี้มีจังหวัดอำเภอ ยังมีความจำเป็นที่จะต้องดำรงการปกครองส่วนภูมิภาคไว้ที่ระดับจังหวัด แต่ลดขนาดลงให้เหลือเฉพาะหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแล สนับสนุนการปกครองท้องถิ่นและการประสานระหว่างราชการปกครองส่วนท้องถิ่นและราชการส่วนกลางนะ เช่นคุณปูนาจะเห็นว่ามันจะมี สรรพสามิตจังหวัด
ค่ะ
อยู่ตามจังหวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมีสรรพากรจังหวัดเนี่ยเขาเรียกส่วนภูมิภาค
ค่ะ
นะ สำหรับอำเภอนั้นเนี่ยคุณไพศาลบอกสมควรยกเลิกทั้งหมดซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นเกือบ600อำเภอ เพราะมีราชการส่วนท้องถิ่นรับผิดชอบอยู่แล้วอันนี้หมายถึงส่วนภูมิภาคที่อยู่ในชั้นอำเภอนะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ไปยกเลิกอำเภอนะ
ค่ะ
สำหรับอำเภอนั้นเนี่ยสมควรยกเลิกทั้งหมดซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นเกือบ600อำเภอเพราะมีส่วนราชการเพราะมีส่วนท้องถิ่นรับผิดชอบอยู่แล้ว และการคมนาคมการสื่อสารก็สะดวกที่ส่วนท้องถิ่นจะประสานโดยตรงกับจังหวัด หรือบางทีก็ยกเลิกก็ได้คุณไพศาลพูดทำนองนี้นะ
อืม
สำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นราชการ ปกครองส่วนท้องที่
อืม
อบตเนี่ยปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
เทศบาลปกครองส่วนท้องถิ่น แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณไพศาลบอกว่าเป็น ปกครองส่วนท้องที่
อืม
อันนี้มันทับซ้อนกับการปกครองส่วนท้องถิ่นจึงต้องยกเลิกทั้งหมดก็จะแก้ไขปัญหาความทับซ้อนและความขัดแย้งตลอดจนภาระที่สับสนอลหม่านในการปกครองได้ นะฮะคือคุณไพศาลไม่ได้คัดค้านคุณธนาธรทั้งหมดนะ
ค่ะ
บางอย่างก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่าข้อใหญ่ใจความที่คุณปุณาอ่านมานี่
อืม ค่ะ
คุณไพศาลแนะนำคุณธนาธรต้องไปอ่านเพิ่มเติม
อืม
วงเล็บ3การปกครองส่วนท้องถิ่นคุณไพศาลบอกว่าปัจจุบันนี้มีอบจอบต เทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิเศษเช่นกรุงเทพและเมืองพัทยา ซึ่งสับสนอลหม่านเต็มทีจะต้องกำหนดให้เหลือ2รูปแบบคือเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิเศษ แบบกรุงเทพและพัทยา นอกนั้นให้แปรสภาพหรือรวมเป็นเทศบาลทั้งหมด โดยถือเขตอำเภอเป็นหลักเรียกว่าเทศบาลเมืองสำหรับเมืองใหญ่ให้เรียกว่าเทศบาลนครที่ฝ่ายบริหารและสภามาจากการเลือกตั้งของประชาชน อันนี้เป็นไอเดียของคุณไพศาลนะ
ค่ะ
4นี่นะ อันนี้ไม่ใช่วงเล็บนะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็พูดไปถึง การปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อนี้นี่ อ๋อเมื่อกี้พูดถึงการปกครองของประเทศแบ่งเป็นจุดๆๆนะ
ค่ะ
ข้อที่4คุณไพศาลพูดถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอำนาจเต็มที่ในการบริหารส่วนท้องถิ่นยกเว้นเฉพาะด้านการต่างประเทศด้านกลาโหมและการจัดวางระบบและหลักสูตรการศึกษา มีอำนาจในการจัดทำงบประมาณของตนเองและแจ้งให้ส่วนภูมิภาคและส่วนกลางรับทราบเพื่อใช้อำนาจยับยั้งในกรณีที่ไม่ถูกต้องหรือเกินความจำเป็น 5. การปฏิรูประบบการปกครองดังกล่าว นะจะทำให้ส่วนกลางมีกระทรวงและกรมที่มีขนาดเล็กลงมีส่วนภูมิภาคที่มีจังหวัดเป็นศูนย์กลางแต่มีขนาดเล็กลง มีการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบของ การปกครองพิเศษแบบเทศบาลนครและเทศบาลเมืองก็จะลด รายจ่ายในการบริหารลดความทับซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงาน และ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารที่ตอบสนองความปรารถนาของประชาชนในท้องถิ่น โดยส่วนกลางและส่วนภูมิภาคยังคงมีอำนาจยับยั้งในส่วนที่ไม่ถูกต้องหรือเกินความจำเป็นได้
อืม
สำหรับตำรวจเนี่ยคุณไพศาลบอกว่าให้ขึ้นอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยตำรวจส่วนกลางนั้นให้เหลือไว้เฉพาะสำนักงานตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานตำรวจเพื่อความมั่นคงภายใน สำนักงานนิติเวชและสำนักงานตำรวจสันติบาล
อืม
ถ้าไม่ปฏิรูปการปกครองประเทศไทยก็ไม่มีทางเดินต่อไปได้เลยนี่คุณไพศาลว่านะ
ค่ะ
แต่อยากบอกคุณไพศาลเรื่องตอนท้ายนะเรื่องตำรวจนะ
อืม
ถ้าไปอ่านร่างพรบตำรวจ172 มาตราที่กำลังจะเข้ารัฐสภาใน เดือนมิถุนาหรือกรกฎาคมกันแล้วแต่เนี่ยนะ
ค่ะ
คุณปุณาอ่านแล้วจะหนาว
อืม
ยิ่งปฏิรูปยิ่งโต
อืม
นี่แทนที่จะจิ๋วแต่แจ๋วเล็กแต่แจ๋วนะ ทีนี้ยังเหลืออีกท่านหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อประหยัดเวลานะครับ คือคุณกฤษดาบุญราชนะครับ อันนี้ผม น้องจากท็อปนิวส์เขาส่งมาให้อ่านนะ เพราะท็อปนิวส์เขาก็สนใจเรื่องนี้เขาเลยไปสัมภาษณ์คุณกฤษดาบุญราช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ในฐานะที่เป็น อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เคยเป็น นายอำเภอมาคุณปุณาเป็นปลัดจังหวัดนายอำเภอปลัดจังหวัดเป็นผู้ว่าอะไรมาแล้ว
ค่ะ
จนถึงขั้นเป็นปลัดมหาดไทย
อืม
นะ คุณกฤษดาให้สัมภาษณ์ สดๆเนี่ยแหละครับเร็วๆวันนี้
ค่ะ
บอกว่าก่อนที่ คณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลอะไรก็แล้วแต่นะ จะไปแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น นะให้ไปถึงขั้นการยุบตำแหน่งนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศนั้นเนี่ยนะ คุณกฤษดาบอกว่าผู้เสนอต้องทำยังไง
ต้องไปดำเนินการแก้ไขกฎหมายหลัก
ลองอ่านดู
ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินก่อนนะคะก็เริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพระราชบัญญัติการแบ่งส่วนราชการหรือการจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมรวมทั้งกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่ให้สอดคล้องกับแนวคิดที่จะให้มีการกระจายการปกครองท้องถิ่นแบบเต็มรูปแบบโดยเลือกตั้งทั้งหมดเสียก่อนนะคะรวมทั้งต้องไปแก้ไขกฎหมายการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกฎหมายการจัดตั้งเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อทำการแบ่งอำนาจหน้าที่ภารกิจและงบประมาณกันให้ชัดเจนว่าในจังหวัดหนึ่งๆจะให้หน่วยงานราชการปกครองท้องถิ่นใดบริหารการบริการประชาชนกันอย่างไรระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกเทศมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเช่นกัน
ครับ คุณกฤษดายังกล่าวอย่างนี้อีกนะคุณปูนาท่านผู้ชมว่า ถ้าแก้ไขเพียงให้เปลี่ยนการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นเลือกตั้งผู้ว่าจังหวัดเท่านั้นนี่ก็จะขัดกับหลักการปกครองส่วนท้องถิ่น หรือหลักการจังหวัดจัดการตนเองอันนี้ที่ผมพูดไปนะ ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของผู้ที่เสนอแนวคิดเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดและยุบนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใด คุณกฤษดาบอกว่าปัจจุบันผู้ว่านี่มาที่มาจากการแต่งตั้งของ ราชการส่วนกลางนั้นนี่ภารกิจสำคัญก็คือเป็นตัวแทนของรัฐบาลกลาง หรือราชการส่วนกลางในการมาประจำพื้นที่เพื่อดูแลติดตามการทำงานของหน่วยงานในส่วนกลางที่มาตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคหรือจังหวัดและอำเภอเท่านั้น ดังนั้นหากให้แค่ผู้ว่าการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งทำงานเท่ากับภารกิจ และหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจาก การแต่งตั้ง นะย่อมขัดกับหลักการปกครองท้องถิ่นอีกเช่นกัน
อืม
ดังนั้นข้อเสนอเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดและยุบนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้น ผู้เสนอควรจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนมิฉะนั้นประชาชนก็จะสับสน และข้อเสนอดังกล่าวก็จะไม่สามารถปฏิบัติได้จริงนะฮะ
อืม
ก็เอาละ ส่วนกรุงเทพมหานครนะเราคงเอานิดนึง กรุงเทพมหานครนะซึ่งเดี๋ยวเราจะโยงเข้าเรื่องนะคุณปุณา
ค่ะ
คุณกฤษดาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี่ก็เลือกมาแล้วหลายปีนะ ก็จะเห็นได้ว่าอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ไม่เหมือนกับผู้ว่าใน76จังหวัดแต่อย่างใดนะ ซึ่งไม่ค่อยมีนักวิชาการหรือสถานศึกษาใดมาศึกษาให้ถ่องแท้
อืม
เช่น โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชจุฬามหิดล หรือโรงเรียนเตรียมอุดมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ล้วนแล้วแต่ไม่ได้ขึ้นกับผู้ว่าถูกไหม
อืม
โดยโรงเรียนโรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยนะที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยนะ สังกัดราชการ ส่วนกลางใช้งบประมาณรัฐบาลกลางทั้งสิ้น แสดงว่าการดูแลชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีตัวช่วยก็คือหน่วยงานส่วนกลางในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในส่วนภูมิภาคไม่มีแต่อย่างใด
อืม
ดังนั้นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดจึงเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการกันอย่างรอบคอบศึกษาให้รอบด้านไม่ใช่เพียงแต่ว่ามาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
อืม
โอ้เรื่องนี้คุยกันได้5 วัน
ยาวค่ะ
5 เดือน 5 ปี นะแต่ว่าหลักใหญ่ๆนี่
อืม
นะที่ประเด็นที่เขาพาดหัวก็คือตรงนี้แหละ ที่คุณไพศาลแนะให้คุณธนาธรเนี่ยนะ
ไปอ่านราชกิจจากร
ไปอ่าน นิดหนึ่งนะ
อืม
ว่าในรัชกาลที่5เนี่ยนะท่านทรงมีแนวทางในการ ที่จะปฏิรูประบบราชการอย่างไรแล้วก็ทันสมัยอย่างไร นะครับผมว่าประเด็นก็อยู่ตรงนั้น ส่วนแน่นอนแหละครับการพูดเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยนะพูดเมื่อไหร่ก็หลอเมื่อนั้นคุณปูนา
ค่ะ
แต่พักหลังๆมันจะเฝือ แล้วก็เฟ้อ
อืม
เพราะคนพูดกันเยอะมีอยู่ 4-5 คำในบ้านเราเนี่ยพูดกันแล้วหล่อพูดเมื่อไหร่ก็หล่อ
ค่ะ อืม
ดูหล่อ
ค่ะ
ยิ่งถ้ารู้เรื่องด้วยยิ่งหล่อ
อืม
ดูสวยดูหล่อ ความเหลื่อมล้ำ บ้านเมืองนี้ต้องกระจายอำนาจ
อืม
นะรัฐราชการรวมศูนย์
อืม
ถ้าขยายความเป็นมันดูเท่ดูหล่อนะ แต่หลายคนก็พูดไปอย่างนั้นแหละเข้าใจนิดๆหน่อยๆ ผมถึงไม่ค่อยพูดมากเพราะผมก็ค่อยเข้าใจระดับหนึ่ง
อืม
ไม่เข้าใจมาก
ค่ะ
แต่นี่เราทำหน้าที่สื่อข่าวนะครับว่า มีเสียงทักท้วงมาจากคุณไพศาลจากคุณกฤษดา หรือแม้แต่มีอีกนะคุณอุเทนชาติพินโยแต่ว่าเวลาไม่พอแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็โยงมาถึงเรื่อง เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการ ปกครอง ท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษ นะ มีพัทยากับกรุงเทพ เมืองพัทยากับกรุงเทพ อันนี้เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะในรูปแบบพิเศษนะ ไม่เหมือนกับอบจ.ไม่เหมือนกับอบต.อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
เพราะลักษณะเมืองมันต่างกัน
หมูสวรรค์สูตรนุ่มที่จะนำหมูมาหมักด้วยน้ำซอส และเครื่องเทศสูตรลับเฉพาะขนาด 500 กรัม ราคาเพียง 460 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 2 แพ็คในราคาเพียง 849 บาท แถมส่งฟรีไปเลย